สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ โอ้ย ครับพี่น้อง ล่าสุดทางทนายพัฒน์นะครับ หรือว่าทนายฟินแลนด์นั่นแหละครับพี่น้อง หรือว่าทนายเมียหลวงของเฮานั่นแหละครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หลังจากที่ล่าสุดนะครับ ลาวก็ออกมาโพสต์นะครับ Happy Birthday นะน้องบิ๊ก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ อายุครบ 24 ปีแล้ว ก็ขอให้มีความสุข ขอให้ร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ทนายพัฒน์ลาวก็ออกมาโพสต์แบบนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้องนะครับ เว้าถึงเรื่องทนายพัฒน์นะครับ ลาวก็เป็นทนายให้ทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง หลายคนเห็นแล้วก็คิดว่า โอ้ ก็เป็นแบบโพสต์ Happy Birthday ปกติประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ ก็เป็นแบบว่าก็บ่มีหยังมากมายประมาณนี้ครับ หลายคนอาจจะคิดแบบซี้ ถ้ามองแบบเผินๆ นะครับพี่น้องนะครับ แต่ถ้ามองรายละเอียดนะครับพี่น้อง ทนายพัฒน์นี่ลาวเป็นคนที่ละเอียดครับพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจในลูกความของลาวครับ ครับ บ่ว่าสิเป็นทำงานให้ลูกความนะครับ นอกจากเรื่องงานแล้ว เรื่องส่วนตัว เรื่องความรู้สึกต่างๆ เนี่ย ลาวก็ใส่ใจครับพี่น้องนะครับ สื่อถึงหยังติ สื่อถึงการทำงานที่ละเอียดรอบคอบ แล้วก็ใส่ใจทุกระเบียบการครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มีฉายาว่าทนายฟินแลนด์นะครับ โอเค พี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้ครับผมนะครับ โอเคครับพี่น้องนะครับ ตอนนี้ทางโตเกียวมิวสิคนะครับ เพจของค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคเพิ่นก็ไลฟ์สดในส่วนของงานวันเกิดของบอสบิ๊กอยู่ครับพี่น้องนะครับ ท่านใดที่ว่างนะครับ หรือว่าท่านใดที่อยากชมนะครับ งานวันเกิดก็เข้าไปรับชมได้ที่เพจค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ โอ้ย ครับพี่น้อง นอกจากเรื่องวันเกิดแล้ว เรื่องเพลงครับ ไปเว้าเรื่องเพลงอีกนิดนึงครับพี่น้อง ตอนนี้วิวนะครับพี่น้อง ของของเคยใช้ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะ ตอนนี้ปาเข้าไปแสนกว่าวิวแล้วครับพี่น้องนะครับ ปังอีหลีครับพี่น้องนะครับ สุดยอดเลยครับ เพลงใหม่ของลาวเนี่ยมาแรงอีหลีครับพี่น้องนะครับ โอเค มื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องหนุ่มอ๋องไว้ครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ